สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ นี่มาแกง ผักกาด กาดการบิดผักกาดที่เขาเอาไปดองนะครับ มาแกงส้มใส่ปลาดุกครับ อันมันหัวใหญ่มีใบเขียวๆแต่ว่าผมเอาไปดองแล้วครับ ไปคั้นส้ม นี่ครับผมคั้นส้ม ใบมันนะ ใจมันนี่ใจกลางมันนี่ ที่มาแกงครับ วันนี้ออกรสชาติขมๆน้อยๆครับแซ่บครับ ถ้าคนมักขมอ่ะ แซ่บ นะครับปลาหั่นน้ำร้อยแล้วครับ ปลาใส่ นี่น้ำมะขามเปียกครับ ขามเปียกเข้มข้น ใส่ต้นหอมหอมครับ เครื่องแกงก็มีพริกครับพริกผมไปแช่น้ำมา พริกแล้วก็ กระชายครับกระชายแล้วก็ กระเทียมหอม ตะไคร้ครับ ครับผักก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับ น้ำเลือดเราเอา พริกแกงที่เราตำใส่ลงไปครับนี่ครับตำเสร็จแล้วครับ น้ำล้างครกครับ ฝาเลือดแล้วค่อยเอาปลาลงใส่ครับ น้ำเลือดครับ ปลาใส่ครับ ครับปลาดุกครับ น้ำคืออะไร ใส่ปลา ไปน้ำคือเต็มหม้อ
ดังขึ้นมา
น้ำมะขามเปียกใส่ครับ ปลาร้า แกงส้มแบบบ้านๆครับ แกงส้มปลาดุก ใส่ผัก กาดการบิดครับ กาดที่เขาไปดองครับ แกงแบบบ้านๆ แซ่บๆ ผักผักกาดก็มีออกรสขมหน่อยๆครับ น้ำแกงออกเปรี้ยวๆหน่อยๆก็สุดยอดเลยครับ สดร้อนๆ เรียบร้อยครับ เตาแก๊สเตาแก๊สหัวไม้บ่ค่อย ฮ้อนบ่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ครับ นี่คือเตาเก่าคือเตาเก่า หลังพึ่งมันแตก เนี่ยปิดเปื้อนระเบิดปุ๊บปุ๊บครับ ตักฟองครับ ปิดไว้ให้มันเดือดแบบนึงครับ ตุ๋นปลาแป๊บนึง ปรุงเครื่องครับ รสดีครับ แกงนัวครับ น้ำลายเลยครับสดน้ำโฟครับ ชิมมั้งครับ อืม ส้มจักหน่อยครับ น้ำมะขามจักหน่อย ปลามัน ใกล้สุกแล้วครับเราต้องผักลง ถ้าอย่างนั้นถ้าลงหลังเกินมันก็ปลาสิเปื่อยก่อนครับ ปลากำลังที่สุกแล้ว ชิมอีกครั้งหนึ่งครับใส่ผักไปแล้ว ปลา น้ำขามใส่ไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่างต้นหอมใส่ก่อน ต้นหอมใส่ครับ ต้นหอมใส่ก็จบเลยครับ กินน้ำกันด้วยครับพี่น้องสดน้ำมันฮ้อนโกโกโก ร้อยครับ มาครับสดน้ำมันฮ้อนกันครับพี่น้อง แกงส้ม ปลาดุกใส่ ผักกาดก้านบิดครับ ครับ แซ่บครับ กินกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ